สวัสดีเพื่อนๆชาว morningmoon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยนะครับ เพื่อนๆเตรียมจับค้อนให้มั่น 2 มือจับขวานให้แน่น กับกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ กับกิจกรรมแข่งขันการทำ farm นะครับ ใครชนะรับหางกระรอกดุกดิกดุกดิกสุดคิ้วไปครอบครองได้เลยทันทีนะครับ สงครามเก่าเพิ่งจบไปสงครามใหม่ได้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สายฟรีอย่างเราก็เตรียมตัวเข้าไปฟาร์มเมล็ด เพื่อ ขายให้กับท่านสุลต่านทั้งหลายนะครับ ที่จะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปแข่งขันการเพาะปลูกกันนะครับ ซึ่งผู้ชนะในเดือนมกราคมเดือนที่แล้วนะครับ ผู้ชนะปลูกไปหลายแสนเมล็ดเลยนะครับ เป็นจำนวนมากเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับเพื่อนๆสายฟรีทุกคนและเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวเก็บสะสมเมล็ดเอาไว้ขายได้เลยนะครับ โดยคริปโตบอยนะครับก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาฟาร์มกันที่ด่านล็อกกี้โรดนะครับ หรือว่าด่าน แร่หินนะครับ ด่านนี้จะใช้เวลาฟาร์มนะครับน้อยที่สุดนะครับ ยิ่งเพื่อนๆมีหลาย ID นะครับ ด่านนี้ก็จะประหยัดเวลานะครับ ประหยัดเวลามากๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเก็บผลไม้ตรงจุดนี้นะครับ แนะนำให้มาเก็บแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ แล้วก็ ฟาร์มหินได้เลยนะครับ และในด่านนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเซตตีหิน 3 ทีแตกนะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ หินต่อรอบนะครับมากขึ้นนะครับ ถ้ามีเซต3ทีนะครับ หินต่อรอบก็จะได้ประมาณ60 ก้อนนะครับต่อรอบนะครับอ๋อถ้าเพื่อนๆมี อาวุธครบแล้วนะครับ ก็ตีแต่หินอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มหินอย่างเดียวนะครับ พวก ก้อนหินแร่นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เอา เราฟาร์มแค่หินก็พอนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับแหวนหินยังไม่ครบนะครับ ก็ รอบนึงนะครับ100 Energy ได้มาหินมา 43 ก้อนนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีเซตตีไม้ 3 ทีแตกและบวกด้วยถุงมือนะครับ ก็ไปตีป่าสนดีกว่านะครับ เพราะว่า 1 รอบจะได้ท่อนไม้มา 70 ท่อนนะครับ ก็เลือกด่านให้เหมาะกับ อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ 2 ด่านนี้นะครับ ป่าสนและด่านหินนะครับ ก็จะใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราฟาร์มเอาท่อนไม้เอาก้อนหินอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ การฟาร์มเพื่อกิจกรรมมาใหม่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ